ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อาคาเนยะจัง สาวออฟฟิศจิตป่วยไม่ได้ความตอนที่ 3 เวลาเหนื่อยจากการทำงานก็ให้รุ่นพี่คอยให้กำลังใจ
เออยากให้ฉันช่วยให้กำลังใจ แถมต้องใส่ชุดนั้นด้วย ถ้าเธอรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาเพราะคนอย่างฉันได้ละก็
ขอร้องแล้วครับ
สาสู้เขานะสู้เขา ฮูเร่ฮูเร่
หลังจากนั้นก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาแบบสุดๆ
อุหวา หมู่นี้ไม่ได้อ่านหนังสือทำข้อสอบเลย แต่ว่าวันนี้อย่างน้อยก็อยากจะได้พักเล่นเกมเหมือนตามปกติด้วยเหมือนกัน
และแล้วก็ตกกลางคืน
อะไรแปลกจังเลย สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง
ฉากหน้าของรุ่นพี่
ฉันจะช่วยสอนงานเธอให้อย่างดีเอง
ฉากหลังของรุ่นพี่ พึ่งพารุ่นน้องแบบกอติดไม่ห่าง ถ้าเพื่อรุ่นน้องแล้วก็ยอมทำได้ทุกอย่าง
หากขาดเธอไปฉันคงมีชีวิตอยู่ไม่ได้ ฉันยอมเชื่อฟังเธอทุกอย่าง โฮงโฮง
หลังจากกินช็อกโกแลตของรุ่นพี่อาคาเนยะไปแล้วมันก็รู้สึกง่วงมากเลย หรือว่าเราจะกินมากไปหรือเปล่านะ
เอเกิดรู้สึกง่วงขึ้นมางั้นหรอโทษช่วยไม่ได้ละนะแถวแถวนี้ มีที่นอนพักได้อยู่ เดี๋ยวฉันจะช่วยพาเธอไปเองนะ
อาคาเนยะ สาวออฟฟิศจิตป่วยที่พูดอะไรไม่ทันคิดในตอนที่มีพนักงานบริษัทคนอื่นอยู่ด้วย
หืม จะมาแอบชำเลืองมองหน้าอกของฉันอะไรกันเอาป่านนี้ ก็เธอนะได้เห็นเรือนร่างของฉันทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เอ้ยไม่ใช่สิเธอมองมาก็เพื่อที่จะเรียนรู้จากฉันสินะ